เดี๋ยวมารู้จักกับคำว่า lot ก่อนนะฮะ หรือ lot size หรือขนาดของ lot นะครับ การเทรด contract เนี่ยนะฮะเขาจะมีคำหนึ่งที่เราใช้กันบ่อยๆ ก็คือ lot ก็คือจริงๆ lot มันคือ trade volume นะถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพก็คือเหมือนกับว่า สมมุติว่าเราไป ซื้อหุ้นนะฮะเราซื้อหุ้น หุ้นราคา 100 บาทนะฮะจำนวน 100 หุ้น หรือหุ้นละ 1 บาทจำนวน 100 หุ้น เป็นราคาทั้งสิ้น 100 บาท ทีนี้หุ้นเนี่ยมันอาจจะเข้าใจง่ายนะครับ เพราะว่าเราไปซื้อหุ้นเราก็จะได้หุ้นมาใช่ไหมครับ เราไปซื้อคริปโตหรือไปซื้อเหรียญอะไรอย่างเงี้ยซื้อบิตคอยเนี่ยนะเราก็จะซื้อมีหน่วยเป็นเหรียญใช่ไหมครับ อย่างซื้อบิตคอย1เหรียญเท่ากับกี่ US ดอลลาร์ก็ว่ากันไป เพื่อให้แต่ละหน่วยเนี่ยมันเป็นมาตรฐานเดียวกัน อย่างคู่เงินเนี่ยไทย USD หรือว่า Euro USD อย่างเงี้ยมัน 1.001 อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มันมีความแตกต่างกันเยอะ ทองคำก็มีความแตกต่างกัน โอ้โห2,600 2,700 ฉะนั้นเขาก็เลยกำหนดเป็น trade volume เนี่ยเป็น lot lot size ก็คือขนาดมันก็เลยจะแปรผันไปตาม contract size โดยการคำนวณเนี่ยเอาคร่าวๆนะเอาคร่าวๆ ก็คือว่าจะซื้อทองคำจำนวน 10 เหรียญอย่างเงี้ยวิธีการคำนวณก็คือมันต้องเอาราคาณขณะนั้นนะครับ ไปคูณ contract size แล้วก็หารด้วย leverage ใน 1 ล็อตของแต่ละคนเนี่ยมันจะไม่เท่ากันละแต่ contract size เนี่ยเท่ากัน นี้เวลาคูณก็คูณตามนี้เลย ถ้าจะหา 1 หลอตของทองคำนะครับ ก็คืออย่างสมมติราคาทองคำราคาตอนนี้อยู่ 2,600 ก็คูณด้วย100ก็คือ contract size ของทอง ทั้งหมดเนี่ยหารด้วย 500 สมมุติว่าเราใช้ leverage 500 นะ 1 หลอตเนี่ยมันก็จะเท่ากับ 520 เหรียญ ทีนี้พอเราออกไม้ 0.01 หลอตมันก็เลยเท่ากับ 5.2 เหรียญดังนั้นเรารู้แล้วว่า อ๋อ 5.2 เหรียญ ถ้าเรามีเงินอยู่ในพอร์ต 1,000 เหรียญ เราจะออกได้กี่ไม้ เอาไปคำนวณเอาไปหารดูได้ เช่นเดียวกันครับ ถ้าหากว่าเป็น ยูโรอย่างเงี้ย คุณก็ต้องคูณเข้าไปนะครับ เอา 1.0 xxx เนี่ยนะฮะ คูณ 100,000 ก่อน แล้วก็หารด้วย 500 ซึ่งเป็น leverage ที่พอร์ตคุณใช้ อันนี้สมมุติว่า 500 นี่คือ leverage ของพอร์ตคุณนะ ถ้าหากว่า leverage คุณสูงเวลาคุณหารพันเนี่ยจะเห็นว่า lot size เนี่ยคุณจะสามารถออกไม้ได้เยอะตัวคูณมันเยอะไง แต่พอตัวคูณเยอะเนี่ยระวังนะครับ ออกไม้เพลิน พอโดนลากปุ๊บพอร์ตแตก ลักษณะมันก็เลยเป็นแบบนี้